ครับก็ สวัสดีสำหรับ นะครับ สมาชิกนะครับผู้ติดตามในช่อง YouTube ช่างจ๋อง โมดิฟาย นะครับ ก็วันนี้ก็จะมา รีวิวนะครับให้ดูนะครับเป็น ชุด Power Amp นะครับสำหรับรถโฆษณา งานประกาศนะครับเผื่อมีท่านใดสนใจอยากจะสั่งทำแบบนี้นะครับส่วนราคานะครับเดี๋ยวผมต้องลองคำนวณดูนะครับถ้าเป็นของใหม่ทั้งชุดเลยจะอยู่ประมาณที่เท่าไหร่นะครับ ว่าชุดนี้นะครับเป็นของมือสองผสมของใหม่นะครับ จะทำนะครับเพื่อถวายนะครับ ให้กับทางวัดนะครับเพื่อใช้ในงานประกาศนะครับสำหรับเวลามีงานบุญนะครับ ก็จะขับฮอนสองตัวแล้วก็ตู้เสียงกลางก็จะเป็นตู้ชุดนี้นะครับ หรือว่าจะเอาสิบห้านิ้วนะครับ ข้างละดอกแล้วก็ฮอนตัวหนึ่งก็ได้นะครับให้มันลงที่สี่โอห์มนะครับ อันนี้เป็นดอกแปดนิ้วนะครับต่อให้เป็นอนุกรมนะครับให้เป็นแปดโอห์มนะครับเพื่อที่จะไปรองรับกับฮอนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตู้หนึ่งฮอนตัวหนึ่งนะครับต่อข้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า มีอะไรบ้างในชุดนี้นะครับ อันนี้ก็จะมีปีใหม่นะครับเป็นปีปรับเสียงได้ใช้ไม่ได้ใช้ ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็มีที่วัดไฟนะครับสวิตช์ปิดเปิด แล้วก็มี power class เอ บี สอง channel นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์คูณสองนะครับกับ อ่าสิบสองนิ้วสี่ดอกได้สบายนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะมี switching นะครับ เดี๋ยวเปิดเปิดแฟลชกัน นะครับนี่เป็น switching นะครับสิบสองโวลต์สามสิบแอมป์นะครับไฟเหลือๆนะครับ เอาไว้เผื่อนะครับเล่นนานๆนะครับจะได้ไม่ร้อนนะครับ แต่ว่า power ตัวใหญ่มากนะครับ power นี่เลยนะครับ แล้วก็ชุดนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมีที่เสียบสายลำโพงนะครับ เสียบสายลำโพง แล้วก็สัญญาณลิงก์เข้านะครับแล้วก็ไฟออกมาใช้งานนอกนะครับแล้วก็สวิตช์สวิตช์ตัวนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับเวลาจะใช้งานระหว่างไฟแบตเตอรี่กับไฟ switching นะครับ ทำกันไว้นะครับเพื่อไม่ให้ไฟ แบตเตอรี่มันย้อนเข้าไปหา switching นะครับ switching จะได้ไม่ไม่ร้อนนะครับถ้าเราต่อ ต่อตรงเข้าไปเลยนะครับ switching มันทำงานนะครับเพราะไฟมันย้อนเข้าไปพัดลมก็ทำงานนะครับชุดพวกอุปกรณ์ก็ทำงานด้วยนะครับอันนี้ทำตัดไว้นะครับ ถ้าจะเปิดไฟฟ้าก็เปิดสวิตช์ตัวนี้แล้วก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะครับนี่เรามีปลั๊ก ปลั๊กแบบนี้นะครับนี่ ปลั๊กแบบนี้เสียบเลยนะครับ แล้วก็เสียบตัวนี้ก็เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็ถอดที่ชุดสายแบตนี้ออกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคีย์แบตนะครับเป็นไฟบวกไฟลบนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับจะเป็นสายดินนะครับเอาไว้เผื่อเราไป เปิดที่มันแบบ ชื้นๆนะครับมันจะมีไฟเสถียรนิดๆนะครับเวลาไม่ใส่รองเท้าเรามาจับพวก ปีพวกไม้อย่างเงี้ยครับมันจะมีดูดนิดๆนะครับ ก็ทำกันไว้ให้นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันมีระบบ กันช็อตนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเปิดไฟแบตเตอรี่นะครับแล้วไปเสียบผิดนะครับ เอาไฟบวกไปเข้าไฟลบนะครับ เอาลบเข้าบวกนะครับ ตัวนี้เครื่องไม่มีปัญหานะครับ เพราะว่าเราใส่เป็นระบบ ไดโอดนะครับ กันย้อนแล้วก็ใส่รีเลย์นะครับ กันไฟติด ถ้าต่อผิดนะครับ ไฟก็ไม่เข้านะครับแค่นั้นเองนะครับ ไม่มีพังนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมทดลองให้ดูนะครับ เดี๋ยว stop ไปก่อนเดี๋ยวเสียบไมค์กัน คือเดี๋ยวมาดูกันครับ ตอนนี้ก็คือเรา เราใช้ไฟจากหม้อแปลงตัวนี้อยู่นะครับ นี่ เป็นหม้อแปลงตัว สิบสองโวลต์ห้าแอมป์นะครับ เป็นการทดลองนะครับ ต่อสายมานี่มาเข้าชุดนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ เปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ นี่พัดลม ตอนนี้พัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมทำงาน แล้วก็ ไฟมันจะไม่ย้อนมานะครับเนี่ย switching ตัวนี้ไฟจะไม่ทำงานนะครับเห็นไฟที่โชว์มันก็ไม่ทำงาน เพราะว่าเราเราปิดสวิตช์ตรงนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าเราเปิดปุ๊บไฟมันจะย้อนมานะครับ เห็นไหมอ่าไฟมันจะย้อน เราต้องปิดไว้ครับนี่คือปิดไว้แบบนี้ ไฟจะไม่ย้อนมานะครับ นี่ก็ปีติดนะครับ ปีติดแล้วนะครับ power ก็ติดแล้วนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวมันจะมาทำเป็นว่าเราทำต่อไฟผิดดูนะครับ อ่า เราปิดก่อนนะ ตอนนี้ แป๊บนึงนะครับ stop ไปก่อน ต้อง stop นะครับ เพราะว่าถ่ายทำคนเดียวนะครับ มันไม่สะดวกเดี๋ยวซูมมันจะชัดกัน ภาพยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ นะครับ ก็อันนี้ผมต่อกลับนะครับนี่ เอาบวกนะครับ บวกมาเข้าลบนะครับ เราก็จะลอง ลองให้ดูนะครับ ว่ามันมันมันจะ ติดไหมแล้วก็กลับไปเปิดอีกทีนึงว่ามันจะ ช็อตไหมนะครับ มันจะพังไหมนะครับ คือตอนนี้ ตอนนี้ยังต้องเสียบปลั๊กไฟนี่อยู่นะครับยังติดอยู่ อันนี้ อันนี้คือ ต่อไฟเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ เราปล่อยไฟเข้ามาแล้วเราลองมาเปิดนะครับ เห็นไหมครับ คือตัวนี้ไฟมันจะไม่เข้านะครับ เนี่ยไฟไม่เข้าเลย พัดลมก็ไม่ทำงานนะครับ อันนี้คือไฟไม่เข้านะครับ เนี่ยถ้าเกิดเราต่อผิดมันก็จะเป็นอาการนี้นะครับ แล้วเราก็ สงสัยว่าทำไมไม่ติดนะครับ แล้วก็กลับไปดูนะครับเนี่ยวัดโวลต์ก็ไม่ขึ้นนะครับ กลับไปดูว่าเราต่อสายถูกไหมนะครับ ก็มาดูเนี่ย อ่ากลายเป็นว่าเราต่อสายผิดนะครับ ตอนนี้เราก็แค่กลับนะครับกลับด้านนะครับ ถ้าต่อถูกนะครับรีเลย์จะทำงานนะครับ เพราะว่าผมทำเป็นชุดรีเลย์ป้องกันไว้นะครับ แล้วก็เอาไดโอดนะครับไดโอดกันย้อนนะครับในชุดรีเลย์ชุดนี้นะครับ นี่ทำต่อแป๊บนึงนะครับ